สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ 21 นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นเขาเนี่ยก็เพิ่งที่จะได้ใช้พลังจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าของเขาได้มุ่งหน้าและเคลื่อนที่ผ่านไปอย่างที่สำนักซวนหลิงเป้าหมายของเขานั่นเองนะครับและจากนั้นฉากก็จะตัดมาไปอีกครั้งหนึ่งเลยที่เหล่าศิษย์พี่ทั้งสองคนนี้ของพระเอกไปนั่นเอง ซึ่งลุงไปหึงเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเขานั้นก็กำลังนั่งเช็ดดาบเพื่อที่จะเป็นการรอพระเอกไปอยู่ และลุงไปหึงเขาก็จึงได้พูดคุยกับศิษย์พี่เซียวชีเจียของเขาไปเลยนะครับว่าศิษย์พี่ทำไมท่านนะก็ถึงได้มีความเชื่อมั่นในคำโกหกของศิษย์น้องชินนานของเราแบบมากมายขนาดนั้นไปด้วยกันล่ะ และมันก็เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่รู้ดีกันอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหรือว่าชินนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องทำมันไม่สำเร็จอย่างแน่นอน เป็นภารกิจที่มันก็ยากเกินไปสำหรับศิษย์หน้าใหม่นะ เป็นเพราะว่าการเคลื่อนที่มายังสำนักซวนหลิงที่มันก็ตั้งอยู่ห่างไกลมากเพียงนี้ และก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันไปก็เท่านั้นเอง และเด็กอย่างชินหนานก็คงจะมาไม่ถึงไปอย่างแน่นอน และทำไมพวกเราเนี่ยก็จะต้องมานั่งเบื่อรอเขาไปยังณที่แห่งนี้ไปด้วยกันล่ะ ต่อมาแม่นางเซียวชีเจียเนี่ยนะครับผม เธอเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับศิษย์น้องไปเลยอีกว่า การที่รอพระเอกนั้นมันก็ไม่ได้ถือเป็นเรื่องที่มันก็เสียเวลาแบบนิดเดียวเลยนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยนะก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักซวนหลิง เช่นเดียวกับศิษย์น้องชินนานนั่นแหละได้มาลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็จงอย่าบ่นไปด้วยเลย เพียงแค่รอศิษย์น้องนิดเดียวเอง และอีกอย่างหนึ่งข้าก็จำเป็นที่จะต้องมาที่นี่ไปด้วยนะ มันก็เป็นเพราะว่าข้าน่ะก็ได้มาเป็นพยานคนสำคัญระหว่างการเดิมพันของเจ้ากับชินหนานไปเรียบร้อยแล้วยังไงกันล่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าศิษย์พี่ทั้งสองนะครับ ก็กำลังจะรอดูผลลัพธ์ว่าพระเอกก็จะเอาชนะการเดิมพันกับตัวของศิษย์พี่ไปเหิงมาได้หรือไม่ และลุงไปเหิงก็ยังได้บอกต่อไปอีกว่าการที่พระเอกของเรานั้นก็จะมาเอาชนะศึกการเดิมพันในครั้งนี้ มันก็จะมีเพียงแค่วิธีเดียวมันก็เท่านั้น ซึ่งก็คือการที่พระเอกนั้นจะต้องทำการขี้โกงการแข่งขันครั้งนี้ไปนั่นเองเนี่ยนะครับผม และไม่ว่ายังไงพระเอกก็จะต้องทำมันไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าที่มันน่ากลัวก็คือพระเอกของเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้ว และจากนั้นฉากก็จะตัดกลับมาที่พระเอกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนี้เขาเองก็กำลังเคลื่อนที่มุ่งไปข้างหน้า ไปด้วยความที่มันก็โคตรจะเร็ว เป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็ได้ทำการประสานจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าของเขา เข้ากับวิชาการเคลื่อนย้ายก็จะเป็นวิชาก้าวย่างนภาหมุนวนและเมื่อพระเอกสามารถควบคุมพลังอันนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วมันก็จึงได้ส่งผลทำให้พระเอกก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วสุดๆต่อมาพระเอกเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าวิชา8ก้าวย่างนภาอันนี้อย่างนั้นนะหรือมันก็เป็นเคล็ดวิชาระดับที่สุดยอดมากๆข้าเข้าใจแล้วล่ะว่ามันส่งผลทำให้ทุกจังหวะการก้าวขานับร้อยก้าวนั้นมันเนี่ยก็ได้ถูกประสานรวมกันให้ไปอยู่ที่ทิศทางทั้ง8ไปได้ด้วยอย่างง่ายดายและนอกจากนั้นแล้วมันก็ยังได้ส่งผลทำให้ได้เกิดขึ้นมาเป็นการเคลื่อนไหวในแขนงต่างๆระดับขั้นพื้นฐานขึ้นมาเป็นจำนวนทั้งหมด8รูปแบบไปอีกด้วยยังไงกันล่ะและถึงแม้ว่าก็จะเป็นการเคลื่อนที่แค่ขั้นพื้นฐานไปมันก็เท่านั้นแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะก็กลับส่งผลถึงร่างกายแบบเป็นอย่างมากและก็ทำให้เป็นกระบวนท่าที่มันก็สุดแสนจะทรงพลังไปเลยถูกแบ่งเป็น1กระบวนท่าต่อ1ทิศโดยเฉพาะและจากนั้นต่อมานะครับตัวของพระเอกก็ดูเหมือนกับว่าก็จะกำลังถูกลุกไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงของอะไรบางอย่างซึ่งมันนั้นก็จะเป็นเปลวไฟที่ได้ก่อกำเนิดมาจากเคล็ดวิชาการเคลื่อนที่อันนี้ไปนั่นเองเลยนะครับต่อมาพระเอกก็เลยได้ออกเดินทางไปต่ออย่างรวดเร็วและจากนั้นฉากก็ตัดมาไปอีกครั้งหนึ่งที่พวกศิษย์พี่ทั้งสองคนไปนั่นเองซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เรียกได้เลยนะครับว่าก็กำลังง่วงแบบได้ที่เลยทีเดียวก็รอพระเอกมาเป็นระยะเวลาที่มันก็นานแสนนานมากๆแล้วแต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นอีกแม้แต่นิดเดียวเลยนั่นเองและลุงไปเหิงเขาเนี่ยก็ได้ทำการควงมีดไปมาจนรู้สึกเบื่อและก็ได้ด่วนสรุปและก็พูดกับศิษย์พี่เซียวชีเจียไปต่อเลยนะครับว่านี่ศิษย์พี่มันนั้นก็ดูเหมือนกับว่าผลลัพธ์จะออกมาแล้วนะว่ามันก็จะเป็นข้าผู้นี้นั่นแหละที่เป็นฝ่ายเอาชนะการเดิมพันในครั้งนี้ไปได้ด้วยแล้วยังไงกันล่ะและถ้าหากว่าชินนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้โผล่มายังที่นี่ไปอีกถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะขอสรุปได้เลยว่าเราก็ควรที่จะเดินทางกลับไปกันเลยที่สำนักของเราไปมันก็น่าจะเป็นการดีกว่าและข้าก็จะขอตัวกลับไปนอนพักผ่อนให้มันสบายใจไปก่อนก็แล้วกันแต่ทว่าในทางตรงกันข้ามแม่นางเซียวชีเจียนนะครับผมนางนั้นก็กลับมีความเชื่อมั่นในตัวของพระเอกแบบมากยิ่งมาโดยตลอดโดยที่เธอนั้นก็คงที่จะไม่ยอมถอดใจไปให้กับพระเอกแบบง่ายดายนะครับไม่เหมือนกับลุงไปเหิงและเธอก็บอกเลยว่าจะไม่ไปไหนเด็ดขาดจนกว่าที่พระเอกนั้นก็จะมาถึงยังที่แห่งนี้แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วในใจของเธอเองก็ได้มีความรู้สึกท้อแท้บ้างนะครับก็รู้สึกไปว่าเธอก็กำลังใกล้ที่จะถอดใจในตัวของพระเอกไปแบบด้วยแล้วเช่นเดียวกันและทันใดนั้นเองพวกศิษย์พี่ทั้งสองคน ก็จึงได้มาได้ยินเสียงคนที่ได้วิ่งมาด้วยความรวดเร็วและผลลัพธ์มันเนี่ยก็ได้ปรากฏออกมาเลยว่ามันก็จะเป็นพระเอกของเราที่เขานั้นก็เพิ่งจะโผล่มาที่นี่ไปอย่างสุดจะเท่อีกครั้งแต่ว่าในครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นเพราะว่าพระเอกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ลื่นล้มหัวฟาดพื้นไปเหมือนในครั้งที่แล้วอีกแล้วแต่ในทางกลับกันเป็นการลงจอดของพระเอกมันก็สวยงามสง่างามมากๆซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำให้ลุงไปเหิงเขานั้นก็ถึงกับต้องลอยกระเด็นไปด้วยหงายหลังไปเลยนะครับผมและมันก็เป็นผลมาจากการที่พระเอกนั้นเขาก็ได้เคลื่อนที่กระโดดลงมาดักไปที่หน้าตัวของลุงไปเหิงไปนั่นเองเลยนะครับและจากนั้นลุงแกเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะยังไม่รู้ตัวไปอีกว่าเมื่อตะกี้นี้มันก็คืออะไรกันแน่ละเนี่ยและมันก็เกิดอะไรขึ้นกับตัวของเขาไปอย่างนั้นน่ะหรอทำไมอยู่ดีๆข้าเนี่ยก็ถึงได้ล้มลงหมากองไปอยู่ที่พื้นเช่นนี้ไปได้ด้วยกันล่ะแต่ทว่าเมื่อลุงเขานั้นก็ได้หันมาเห็นพระเอกไปเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องอึ่งตาค้างกันไปเลยเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าพระเอกเนี่ยก็จะสามารถกลับมาถึงที่นี่ไปได้ทันเวลาไปอีกลุงก็จึงได้คิดในใจไปเลยนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้มันก็จะเป็นไปได้เช่นไรกันแต่ว่าตัวของแม่นางเสี่ยวชีเจี้ยนางก็ยิ้มออกมาแล้วก็ดูเหมือนกับว่าก็จะดีใจกับพระเอกเป็นอย่างมากก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่เธอได้มีความแอบปลื้มแอบชอบพระเอกไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกันต่อมาพระเอกเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการยืนเก๊กหล่อไปยังที่นี่และก็ได้พูดต่อไปเลยนะครับว่าพวกศิษย์พี่ทั้งสองคนพอดีว่าข้านะก็ได้ทำสำเร็จไปแล้วยังไงกันล่ะและต่อมานะครับลุงไปเหิงเขานั้นก็จึงได้บอกกับพระเอกไปเลยว่านี่เจ้าฉินหนานเจ้านะก็มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่มันก็พิเศษใช่ไหมล่ะมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะช่วยทำให้เจ้านั้นได้มาเข้าใจเคล็ดวิชาการเคลื่อนที่นี้ไปได้อย่างถ่องแท้ภายในระยะเวลาที่มันก็รวดเร็วมากแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะพระเอกก็จึงได้ตอบกลับไปนะครับว่าอันที่จริงข้าก็ต้องขอบอกกับศิษย์พี่ว่าตั้งแต่ที่ข้าเนี่ยนะได้ทำการปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้อันนี้ของข้าขึ้นมาไปได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ว่ามันเนี่ยก็ได้ส่งผลทำให้ตัวของข้าเองเกิดความตะกุกตะกักขึ้นมาในการบ่มเพาะพลังไปด้วยยังไงกันล่ะและในก่อนหน้านี้มันเนี่ยก็ได้มีคำถามมากมายที่ทำให้ตัวข้านั้นก็ยังไม่ค่อยที่จะเข้าใจในพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าแต่ว่าในบัดนี้นะไอ้พวกคำถามเหล่านั้นมันเนี่ยก็ได้หมดสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะซึ่งมันนะครับก็หมายความว่าพระเอกนั้นสามารถที่จะเข้าใจ พลังของเขาไปได้อย่างดีเยี่ยมแล้วและจากนั้นต่อมาแม่นางเซียวชีเจียนเนี่ยนางก็จึงได้ทำการกล่าวชมเชยต่อพระเอกไปอีกและก็ได้บอกไปนะครับว่าพลังของพระเอกมันนั้นก็เป็นอะไรที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยนั่นเองซึ่งพระเอกของเราก็ยังได้ตอบกลับนางไปแบบลอยๆอีกนะครับบอกกับศิษย์พี่ไปเหิงไปว่าก่อนหน้านี้นะข้าเองก็ต้องขอโทษศิษย์พี่ด้วยเช่นเดียวกันเป็นเพราะว่าข้าเองก็ได้ทำการปกปิดซ่อนเร้นระดับพลังที่แท้จริงของข้าเอาไว้อีกด้วยก็ว่าได้และเป็นเพราะแบบนั้นแล้วข้าก็จะถือซะว่าชัยชนะในครั้งนี้ของข้านะมันก็จึงไม่ยุติธรรมและเรานะก็มาทำข้อตกลงการใหม่ไปมันก็น่าจะเป็นการดีกว่าและที่ท่านตกลงกับข้าเอาไว้ว่าก็จะทำการมอบยาวิเศษเป็นจำนวนถึง100เม็ดมาให้กับข้าผู้นี้ถ้าหากว่าข้าสามารถที่จะเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ไปได้ภายในเวลาแค่3วันมันก็เท่านั้นเองและข้อตกลงใหม่ข้าก็คิดว่ามันควรเป็นแบบนี้งั้นเอาแบบนี้เป็นไงล่ะถ้างั้นเนี่ยท่านก็จงยกมอบยาวิเศษเป็นจำนวน100เม็ดเนี่ยลดลงไปเหลือแค่500เม็ดมันก็เพียงพอแล้วยังไงกันล่ะก็จะเรียกได้เลยนะครับผมว่าในฉากนี้พระเอกเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ใจดีแล้วก็ใจกว้างเป็นอย่างมากทำให้ศิษย์พี่ทั้งสองคนที่ได้ฟังไปดังนั้นก็ถึงกับต้องคิดในใจว่าพระเอกเนี่ยเขาก็เป็นคนดีแบบมากจริงๆชนะการเดิมพันแต่ว่าไม่ยอมรับของรางวัลไปแบบเต็มจำนวนอย่างนั้นนะหรือและนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่พระเอกนั้นได้ทำลงไปมันนะครับก็จะถือได้เลยว่าเป็นการที่จะซื้อใจตัวของศิษย์พี่ทั้งสองไปได้เลยนั่นเองอีกด้วยนะครับต่อมาลุงไปหึงที่เขานั้นก็เพิ่งที่จะได้เห็นความจิตใจดีของพระเอกของเราไปเรียบร้อยแล้วและก่อนหน้านี้ที่เขานั้นก็ไม่ค่อยที่จะชอบหน้าของพระเอกมากสักเท่าไหร่เป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็เป็นศิษย์น้องที่มีความแข็งแกร่งแบบสูงมากจนเกินไปและก็อาจที่จะมาแซงหน้าเขาไปได้สักวันหนึ่งแถมพระเอกเนี่ยก็ยังมีหน้าตาที่ก็หล่อเหลาเป็นอย่างมากอีกด้วยทำให้ลุงไปเหิงนะครับก็เคยมองพระเอกไม่ดีไม่ชอบหน้าเขามาก่อนเลยนั่นเองแต่ทว่าเมื่อการเวลานั้นมันเนี่ยก็เลยได้ล่วงเลยผ่านมาจนกระทั่งลุงไปเหิงได้มาเห็นความจิตใจดีของพระเอกและก็ได้ฟังไปนะครับตัวเขาก็ถึงกับต้องอึ้งไปเลยทีเดียวเชียวไม่คิดเลยว่าพระเอกจะมีเมตตากับเขาไปได้ถึงขนาดนี้แต่ลุงไปเหิงก็จึงได้บอกกับพระเอกไปแบบตรงๆว่าไม่ได้หรอกศิษย์น้องถ้าเป็นแบบนั้นนะข้าก็ไม่เอาด้วยหรอกและเหตุผลก็เป็นเพราะว่ายังไงซะ สัญญาเนี่ยมันก็จะต้องถือว่าเป็นสัญญาสิแบบนั้นมันก็ถึงจะถูกและเจ้าน่ะก็จงเอาไปเลยยาวิเศษของข้าเป็นจำนวนทั้งหมด100 เม็ดไปเลยยังไงกันล่ะซึ่งก็เรียกได้เลยนะครับผมว่าลุงไปเหิงแกเนี่ยก็เป็นคนที่ใจปล้ำแบบสุดๆแต่ว่าทันใดนั้นหนังก็จะฉายให้ดูนะครับว่าศิษย์พี่ไปเหิงเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการส่งมอบให้พระเอกไปเพิ่มอีกเป็นจำนวนถึง2เท่านั้นก็คือ200 เม็ดไปเลยนั่นเองนะครับเป็นเพราะว่าตัวเขานั้นก็มีความรู้สึกว่าตนเองนั้นได้มีสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมมากๆกับพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยนั่นเองเขาก็ยังได้เห็นว่าพระเอกเป็นศิษย์น้องที่มีความเก่งกาจและก็ใจกว้างซึ่งก็เรียกได้เลยนะครับว่าในฉากนี้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้กำไรไปแบบสุดๆนั่นเองได้รับของรางวัลมามากถึง2เท่าไปเลยทีเดียวแบบงงๆและก็ยังได้ซื้อใจของศิษย์พี่ไปอีกด้วยแต่ว่าหนังก็จะฉายมาอีกครั้งให้เห็นเลยนะครับผมว่าในใจของศิษย์พี่ไปเหิงเขาเนี่ยก็ได้คิดอะไรในใจอยู่และเขานั้นก็ได้คิดไปเลยว่าพระเอกของเรานั้นเขาเนี่ยก็เป็นศิษย์น้องที่ดันมีความแข็งแกร่งแบบมากจนเกินไปซะแล้วและนอกจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ยังเป็นคนดีมากกว่าที่ตัวเขานั้นก็ได้คิดไปเลยอีกด้วยและทางที่ดีเขานั้นก็ควรที่จะมาผูกมิตรกับพระเอกเอาไว้มันก็น่าจะเป็นการดีกว่าเป็นเพราะว่าในอนาคตถ้าหากว่าตัวของเขานั้นได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่มีใครมาหาเรื่องกับเขาไปแล้วล่ะก็นะครับพระเอกเนี่ยก็น่าที่จะได้มาเป็นที่พึ่งพาและสามารถช่วยเหลือให้กับลุงไปเหิงไปได้อย่างแน่นอนเลยอีกด้วยเลยทีเดียวเชียวและเผลอๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของพระเอกนั่นแหละนะครับที่จะเป็นฝ่ายมาช่วยเหลือให้ศิษย์พี่ไปเหิงผู้นี้นั้นมีระดับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาได้อีกในอนาคตก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้กันผมก็ซาบซึ้งมากๆเลยนะครับสำหรับทุกยอดวิวไลค์แล้วก็คอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับผมและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม